สวัสดีครับ วันนี้ก็ มานำเสนอนะครับเป็น เหรียญสตางค์นะฮะแบบมีรูนะครับ ปีพ.ศ. 2462 นะครับ ก็ตรงกับรัชสมัยนะครับ พระบาทสมเด็จนะครับ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับรัชกาลที่ 6 นะครับ เหรียญนี้ ค่า 10 สตางค์นะครับ 10 สตางค์ ตรงกลางก็จะมีเครื่องหมายอุณาโลมนะครับ แล้วก็มีตัวหนังสือ สยามรัฐนะครับ 10 สตางค์ข้างหลังก็จะบอกปีพ.ศ.นะครับ แล้วก็จะมีตา จักรนะฮะตาจักรล้อมรอบตัวรูนะครับ เหรียญนี้ผ่านการใช้งานมาเนี่ยก็จะมีรอย อยู่นะครับ ก็100 ปีฮะ100 กว่าปีแล้วนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะฮะ ที่ทำออกมาเป็นรูก็เพื่อจะร้อยเชือกนะครับ เพราะว่าคนสมัยก่อนใช้ค้าขายทำมา หากินนะฮะต้องร้อยเชือก มัดกับเข็มขัดนะฮะ เพื่อใช้ในการซื้อขายหรือว่าจับจ่ายเวลาไปตลาดนะฮะ เหรียญนี้ค่อนข้างหายากแล้วนะครับ ราคาซื้อหากันอยู่ที่หลักร้อยบาทนะครับ ถ้ามี ลักษณะพิเศษนะฮะก็จะราคา พุ่งถึงหลักพันนะฮะ เหรียญนี้ก็นะครับเป็น ทำมาจากนิกเกิลนะฮะนิกเกิลนะครับ ก็ประมาณนี้ฮะสำหรับเหรียญนี้ครับ
แดดร้อนแรงเจ้าอย่าฟ้า อยู่ที่ไหนจงมา รักได้ ชยามาคล้องผ้าแพรกระเจ้า